สู่ช่อง The Rich Crypto นะครับในวันที่ สามสิบ มีนานะครับ ก็เป็นไปตามคาดไว้เลยนะครับ ปีดาบอกไม่ทะลุ ยี่สิบเก้า สรุปว่าทะลุได้นะครับ ขึ้นไปยืน สองเก้าหนึ่ง กว่าๆ แล้วก็ค่อยไหลลงมานะครับ ก็ไม่มีใครไม่รู้จัก indicator ตัวนี้ซะแล้วนะครับ ก็ทุกครั้งที่ประกาศว่าจะลงไป พันแปดร้อย นี่เห็นสวนขึ้นทุกทีนะครับ ก็ตามนั้นเนาะหยอกล้อนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องขำๆของวงการคริปโตไปแล้วนะครับสำหรับอาจารย์ปอดอนะครับอ่ะเรามาตัวเศรษฐกิจ Economy Calendar กันก่อนละกันนะครับ วันนี้มีตกงาน จี ดี พี นะครับในช่วงทุ่มครึ่งนะครับ ก็เร็วๆนี้ก็จะรู้กันว่าเป็นยังไง ซึ่งอันนี้เขามองว่ามันน่าจะลดลงเนาะเออ jobless ก็คือตัวเลขเยอะขึ้นนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าถ้าตลาด จี ดี พี ตกลงเนี่ยเฟดจะเอายังไงต่อนะครับ ก็คงสนุกสนานกันดี ถ้าผมเป็นเฟดตอนนี้ผมก็คงเครียดเหมือนกันนะครับ ว่าจะขึ้นต่อเอาดอกเบี้ย หรือจะเอาเศรษฐกิจไว้ก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดเอาเศรษฐกิจแล้วดอกเบี้ยมันปรับขึ้นแล้วมันไม่ช่วยอะไรจะทำยังไงต่อไปนะครับ ก็อาจจะดูดเงินจากคริปโตเอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่มีใครรู้นะครับ ซึ่งเขาก็พยายามจะผลักดัน ซี บี ดี ซี ให้ออกมาแทนแบงก์กงเต็กในทุกวันนี้ที่ปั๊มมาเรื่อยๆนะครับอ่ะต่อมาเลยข่าวแรกนะครับ Axie Infinity นะครับ ก็มีการวางแผนว่าจะทำเว็บทรีสำหรับเกมใหม่ ดังนั้นถามว่า Axie ตายไหม ไม่น่ารอดนะครับ ก็อ่ะมีซีซั่นสามเนาะก็กาวกันต่อไปนะครับ Price Pool over ห้าหมื่นหกพันสองร้อย นะครับ ก็มึงก็แจกเหรียญกันอย่างเงี้ย ราคามันคงจะขึ้นหรอกนะครับอ่ะต่อมานะครับอ่า DeFi เค วาย ซี นะครับ อันนี้เขาก็บอกว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรในการทำ เค วาย ซี นะครับสำหรับตัว DeFi ทั่วๆไปนะครับ อาจจะเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะที่ไม่กล้าทำ เค วาย ซี กันเพราะอะไร อันนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นพวกกลุ่มก่อการร้ายที่จะฟอกเงินหรืออะไรต่างๆ แต่ว่าถ้าเกิดมองในแง่ที่ว่าอ่ะทุกคนควรทำ เค วาย ซี ไหม ก็จริงๆมันก็ควรจะทำนะครับ เพื่อให้อ่าไม่เกิดการฟอกเงินเนาะเออ อันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะครับ ที่น่าจะเป็นข่าวดีในอนาคตที่อาจจะต้องมีการทำ เค วาย ซี ในทุกแพลตฟอร์มทุกเหรียญนะครับอ่ะขอปิดเลยแล้วกันเพราะว่าวันนี้ข่าวเยอะมากเดี๋ยวมันโหลดหนักนะครับฮ่องกง Fund นะครับก็คือมีการสนับสนุนเงินอีก หนึ่งร้อย ล้านสำหรับการทำ crypto investment สำหรับ เว็บ ทรี ในอนาคตนะครับ แล้วก็อีกข่าวหนึ่ง โอ เค เอ็กซ์ นะครับ plan ว่าจะเปิดที่ออสนะครับอ่ะก็คือเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งแต่ข่าวร้ายของ โอ เค เอ็กซ์ ก็คืออ่า โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยโอเคก็ มีการ frozen เงินของทาง เอฟ ที เอ็กซ์ เอ้ย โอ เค เอ็กซ์ อ่า เขาเรียกว่าอะไรดี มีการอ่า กักเก็บเงินไว้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด million นะครับสำหรับ เอฟ ที เอ็กซ์ and Alameda Asset นะครับ ที่มันยังไม่ถูกเทขายออกมาในตอนนี้ก็เพราะว่า โอ เค เอ็กซ์ อาจจะช่วย ในการหยุดยั้ง การ โดนโกงเงินตรงนี้ไปได้ส่วนหนึ่งเนาะอันนี้อาจจะแบบเขาเรียกว่ารีบออกมาเคลมแล้วกันว่า เอ้ยมันฉันช่วยเอาไว้นะ อะไรประมาณนี้นะ เออ อ่ะอีกข่าวหนึ่งนะครับก็สำหรับ อ่าเหรียญที่ค่อนข้างจะดูดีในช่วงนี้นะครับ ก็คือ Arbitrum นะครับ Conflux นะครับ One In นะครับ ที่มีการ ดีดเด้งขึ้นมาในช่วงนี้ แต่จริงๆต้องบอกว่า E วัน In นี่ลงยับไปมากแล้วมึงขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่า บุญโขแล้วนะครับ ส่วน เอ อาร์ บี เนี่ยก็คือโดน กลุ่มก่อการร้ายนะครับ เข้าโจมตีนะ ก็เลยทำให้ราคาไม่ได้บินต่อนะครับ แล้วก็มี H bar Algo เมื่อวานนี้ที่ดูกันไปแล้วนะครับอ่ะต่อมานะครับ เราก็มาดูในส่วนของข่าวของ Ethereum กันบ้างนะครับ Ethereum เนี่ยเตรียมเป้าที่จะวิ่งไปที่ สองพัน นะครับ ยังไงยังไงก็ยังต้องขึ้นไปที่ สองพัน ให้ได้ก่อนที่อยากจะลงนะครับ ก็ ดูทรงแล้วน่าจะมาได้เนาะถ้า btc ยังไหวนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับ Bitcoin นะครับ ก็ วิ่งมาแดก stop loss สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย แล้วก็วิ่งลงข้างล่างไปเรียบร้อยแล้ว แต่คิดว่าในมุมมองหลายๆคนตอนนี้มองว่าน่าจะมีโอกาสลุ้นที่จะไปต่อทะลุ สามหมื่น อะไรประมาณนี้เนาะ เออ ยังมองมองว่า สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ น่าจะยังมีโอกาสมาได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ pattern ต่างๆเนี่ยคือเพิ่งเบรกแนวต้านมา มึงจะรีบลงไปไหน จะรีบ fake out แล้วลงเลยมันก็กระไรอยู่นะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยคนก็ยังกาวว่าเอ้ยเพิ่งเบรกได้น่าจะมีโอกาสลุ้นปั๊มขึ้นไปต่อเนี่ย เพราะทุกครั้งที่เบรกก็อาจจะแบบมี retest แล้วขึ้นปั๊ม แต่ตรงนี้คือเบรกไปแล้ว แท่งต่อไปเรายังไม่รู้ว่าจะเป็นแท่งกลับตัวลงมา retest ไหม หรือว่าจะปั๊มขึ้นไปเลย อันนี้ไม่มีใครรู้นะครับ ก็ มาลุ้นให้แบงค์ล้มกันหลายๆแบงค์ต่อนะกันนะครับ ก็อาจจะทำให้ราคาบิตคอยน์วิ่งขึ้นต่อไปได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เงินนะครับ สิบแปด billion ยู เอส ดี ที ยังอยู่ในฝั่งของ Binance นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ ค่อนข้างมากพอสมควรเลยนะครับ คนก็ยังไว้วางใจในส่วนของ Binance กันอยู่เนาะ เออ แล้วก็ในส่วนหนึ่งของ pattern ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่า btc เนี่ย sideway อยู่ในกรอบนะ มีกรอบที่ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ ก็คือทำ bull flag ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาตรงนี้ bull flag break แนวต้านได้ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย ได้เมื่อไหร่ลุ้นไปต่อทันทีนะครับ อ่ะ Doge นะครับ เพิ่งมีข่าวดีมานะครับ ทาง Burger King มีการทวิตอยากได้ Doge เนาะ เออ ก็ปั่นกันเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็ไม่รู้จะขึ้นกลับไปที่เดิมได้ไหมก็ลุ้นแล้วกันนะครับ อ่ะ อีกข่าวหนึ่งนะครับลิงก์นะครับ เป็นสัญญาณการ take off แล้วนะครับ ก็เตรียมตัวที่จะพุ่งไปทดสอบแนวต้านเดิมถ้าเบรกได้มีโอกาสไปต่อนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข่าวของฝั่ง Zilliqa นะครับ มีการทำ เว็บ ทรี War เวอร์ชันหนึ่งออกมานะครับ ก็หวังว่าราคาจะกำลังจะดีดเด้งขึ้นไปนะ seven week to go นะครับ เตรียมตัวนะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ ถือเป็นข่าวดีแล้วกันนะครับ อ่ะ อีกอันนึงคือฝั่งของ อี โอ เอส นะครับ อี โอ เอส เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ในปีนี้กับปลายปีที่แล้วนะครับ มีอัปเกรดอะไรต่างๆนานาเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ายังไม่บินสักทีนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าราคาแม่งร่วงยับชิบหายเหมือนกันนะครับ เออ ดังนั้นก็ คิดว่าอาจจะมีโอกาสที่จะมีข่าวดีในเร็วๆนี้นะครับไมอามี่นะครับก็มี การจัดงานพรุ่งนี้ถึงวันที่สองนะครับ ในเรื่องของ เกี่ยวกับระบบคริปตงคริปโตอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ ก็ซื้อบัตรกันไปได้นะ ใครอยากบินไปดูนะครับ ก็ไปได้เลยนะ มีเรื่องของ Branding DeFi ไอ พี Gaming Art Film เว็บ ทรี Community DeFi ดาว Governance นะครับ ก็ครบเสร็จสับเลย ไม่รู้จะขึ้นกันได้ไหมกาวกันเข้าไปนะครับ อ่ะ Polkadot นะครับ ก็กำลังจะไปเปิดตัวที่อินเดียในวันที่ หนึ่ง วันที่ สอง นี้นะครับ บังกะลอนะครับ ก็เตรียมตัวกันดีๆ แล้วกัน Polkadot เพิ่งจะเบรกแนวต้านออกมาได้นิดนึง ไม่รู้จะไปต่อได้ไหมนะครับ PancakeSwap ยังไม่ทันไร วี สอง เพิ่งยังตดไม่หายเหม็น วี สาม กำลังมาใหม่อีกแล้วนะครับ ก็มีข่าว AirDrop ด้วย หนึ่งร้อยสามสิบห้า เค สำหรับ AirDrop แล้วก็เป็น Exclusive เอ็น เอฟ ที นะครับ ก็จับตากันดูดีๆนะครับ ใครจะติดตามก็เข้ามาดูในลิงก์ให้มันถูกแล้วกันนะครับสำหรับตัว Pancake Swap ก็ระวังลิงก์ปลอมมีเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ต่อมานะครับแซมแม็กเฟอร์สันนะครับ ก็เป็นเจ้าของ MakerDAO เนาะเขาก็บอกว่ากำลังจะ build เอ เอ วี อี วี สาม นะครับ ที่จะเป็นการ ปล่อยสู่ตลาดการกู้ยืมครั้งใหม่นะครับสำหรับ Maker ด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นข่าวดีของ Maker และ เอ เอ วี อี ของเรานะครับ Roadmap นะครับของ Elon นะครับ ตรงนี้กำลังจะมี Fabric นะครับ Fabric เขาก็บอกว่ามันเป็นเกี่ยวข้องกับ Creative Blockchain นะครับ ก็ดูแล้วไปในทาง เอ็น เอฟ ที นะกำลังจะมานะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ Launchpad นะครับ ก็กำลังจะมีในช่วงเมษนะครับ ก็ปล่อยกันติดๆเลยนะครับ Money สองพันยี่สิบสาม April สิบสอง นี่นะครับ สงกรานต์พาเพลินแน่นอนนะครับ ยู ที อาร์ ยู เอส ที and Twitch Pay become X Money นะครับ ก็คือเปลี่ยนชื่อนั่นเองนะครับ ก็ทำให้มัน อะไรหลาย ๆ อย่างเนาะเอลอนนี่แม่งเปลี่ยนชื่อเป็น Multiverse นะก็คือแบบ กูจะต้อง <laughs> กระโดดทะลุมิติไปอีกมิติหนึ่งในการเทรดกับมึงด้วยไหมนะครับ ก็อ่ะเอากับเขาหน่อยนะครับ March สิบห้านะครับ ที่ผ่านมาก็เพิ่งมี Multiverse Bridge นะครับ ไป bridge กับ at A Star นะครับ ของทางฝั่ง Polkadot นะครับ ก็อ่ะเอาเป็นว่าก็ค่อยๆเชื่อม Portal เชื่อม MyR App เชื่อมอะไรกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ดูมีอะไรพัฒนาอยู่บ้างนะครับอ่ะซิลิคอนซิลิก้าพูดผิดอ่ะซิลิก้านะครับกำลังเปิดตัว อี วี เอ็ม นะครับสำหรับ Mainnet ด้วยนะครับ ก็แล้วก็มีการเชื่อมต่อกับ MetaMask ด้วยนะครับ เพื่อให้แบบว่ามีการโอนเหรียญอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะและอีก สองข่าวนะครับ Mainnet Shapella นะครับ Announcement ก็คือมีการทำตัวก่อนเซี่ยงไฮ้เนาะก็ปล่อยตัว Shapella นะครับ Shapella นี้จะมาในวันที่ สิบสอง April นี้นะครับสำหรับตัวอ่าจริงๆ แม่งก็คือเซี่ยงไฮ้อยู่ดีเปลี่ยนชื่อเป็น Shapella Network ยังไงก็ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนชื่อไหมหรือว่ายังมีตัวที่เป็นตัว Mainnet ทดสอบก่อนที่จะเปิดใช้งานตัวเซี่ยงไฮ้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าของ Ethereum เนี่ยเวลาที่เขามีแบบอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยมักจะมีแบบหลายตัวที่แบบมาคอยแบบสนับสนุนในการอัปเกรดแบบเหมือนทดสอบก่อนว่าเออจะอัปเกรดสำเร็จไหมเอาตัวทดสอบดันออกไป พอทดสอบเสร็จปุ๊บก็เอาตัวจริงลงตามเนาะนี่ไงก็เซี่ยงไฮ้ตัวนี้นะครับ Consensus Layer Capella นี่นะครับ แล้วก็ Engine เอ พี ไอ นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของเซี่ยงไฮ้ก็จะมี Warm Coinbase Push Zero Instruction Limit and Meet Meter นะครับ Init Init Code นะ Beacon อ่าอ่ะเอาเป็นว่าเยอะแล้วกันนะครับ แล้วก็มี Capella ตรงนี้ต่อนะครับ เออ Engine เอ พี ไอ Client Release อันนี้ก็คือปล่อยให้ลูกค้าเขาเริ่มปลดล็อกในการ stake แค่นั้นทำเพื่อ ยังเหนื่อยกับชื่อมันอยู่นะครับ ชื่อเยอะเหลือเกินนะครับ ในอัปเกรดแต่ละทีนี่ต้องแบบดูมีความเวอร์วังอลังการไม่เหมือนคนอื่นเขาแต่คือจริงๆ มึงแค่ถอน stake ได้แค่นั้นจบปะอ่ะโอเค สุดท้ายละ AVAX นะครับ มีการ launch ตัว Cortina มันดูชื่อแบบเหมือนไวรัสไวรัสอะไรบางอย่างด้วยเนี่ย เออ นะ ก็ทำตัวอัปเกรดนะครับสำหรับตัว AVAX แล้วกันนะครับ ในวันที่ สามสิบ March ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ ก็อาจจะมีอะไรดีๆ หรือเปล่าที่จะวิ่งขึ้นมาไหมไม่รู้นะครับอ่ะเรามาดูกราฟกันก่อนแล้วกันวันนี้นะครับ ก็จะไปให้เร็วนิดนึง เพราะว่าข่าวเมื่อกี้แม่งเยอะเหลือเกินอ่ะ ดี เอ็กซ์ วาย มีสัญญาณการหลุดแนวรับนะครับ เบรกขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาแล้วทำ lower low แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ลงไปแบบไหลไหลปูดนะครับ ก็ต้องการฉลอดด่วนเลยนะครับ เอาจับให้มันแดกยิงฉีดสลิงเข้าไปนะครับ ตรงนี้มี หนึ่ง มี สอง นะครับ two top ตรงนี้ลากลงข้างล่างมาตรงนี้นะครับ แต่ว่าลงมาแล้วยังพยายามเกาะอยู่ในกระแสยังไม่ยอมหลุดลงไปให้เต็มที่นะครับ ก็ยังถือว่ายังเป็นคนอึดตายยากอยู่นะครับอ่ะเราก็ลากออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวรอดูว่ามันจะขึ้นขวามาแล้วลงสามอีกทีหนึ่งไหมถ้าทำสามทีจะเป็น three top แล้วมันยังเอาอยู่ก็ดีดกลับขึ้นมาเถอะนะครับ ความหน้าด้านของดอลลาร์ก็ยังมีอยู่ให้เราเห็นได้ทุกวันนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่หน้าด้านนะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนกับอ่ะเบรกขึ้นมาหนีลงมา retest นะให้ดูเหมือนว่าจะหลุดจะหลุดแล้วเดี๋ยวแม่งก็ดีดกลับขึ้นมาใหม่ โอ้โหเหรียญบ้าอะไรตายยากเหลือเกินดอลลาร์นะครับ เปิดแท่งกลับตัวมา engulf มาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ลุ้นให้มันวิ่งลงไปทดสอบ new low นะครับ หลุดใต้ ร้อยหนึ่งจุดเก้า ลงไปให้ได้นะครับ มาสำหรับทองไม่รู้ร้อนของเราตอนนี้นะครับ ยังได้ใจยังวิ่ง sideway ปรับฐานลากขึ้นมานะครับ ทดสอบแนวต้าน หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับ ยังไม่ผ่านเบรกได้ลุ้นกับตัวพุ่งขึ้นต่อทันทีนะครับ ไม่รอช้านะครับสำหรับทองคำนะครับอ่ะต่อมามาดูที่ เอส แอนด์ พี กันบ้างนะครับ วันนี้มีการปรับฐาน sideway break หนีแนวต้านขึ้นมาจะมาทดสอบ สี่พันสี่สิบ อีกหนึ่งครั้งเบรกได้ขึ้นไป สี่พันแปดสิบ นะครับ มาที่ NASDAQ ของเรานะครับ วันนี้ก็อาจจะมีลุ้นที่จะวิ่งขึ้นมาทดสอบ high เดิม หนึ่งสองเก้าสี่แปด นะครับ เบรกได้ลุ้นไปต่อนะครับ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งสองแปดศูนย์ ไม่ควรหลุดนะครับ แล้วก็มากันต่อที่ Total Market Cap วันนี้นะครับ ก็มีสัญญาณการลุ้นที่จะขึ้นต่อ เพราะว่ามีแท่งนี้เสร็จปุ๊บไม่ลงนะครับ ลากกลับขึ้นมาใหม่นะครับ คือต้องบอกว่าถึงคราวที่บิตคอยจะตายยากบ้างแล้วนะครับ ก็ฆ่าไม่ตายนะครับ ทุบลงไปกลับลงมาใหม่นะครับ แนวรับสำคัญตอนนี้อยู่ที่โซนประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า และ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับ ถ้าไม่หลุดสองเส้นนี้ยังมีลุ้นไปต่อเรื่อยๆนะครับ Total ไปแล้วเรามาต่อที่ ยู เอส ดี ที นะครับหลังจากโดนกระชากลงปุ๊บกระชากกลับนะครับ ยู เอส ดี ที เกิดสัญญาณ Bullish Divergence ในสี่ในในหนึ่งชั่วโมงเออแต่ในสี่ชั่วโมงยังดูเล็กน้อยไม่เหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เอาเป็นว่ามันก็ยังพยายามหนีแนวต้านอยู่แล้วกันแนวต้านตอนนี้อยู่ที่โซน หกจุดเก้าสอง นะครับเบรกขึ้นมาได้อาจจะขึ้นมาผ่านมาถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยลงไปใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าดูทรงแล้วอ่าหลุด falling wedge เอ้ยหลุด rising wedge มานะครับล่วงลงมาแล้วก็ยังโดนกดด้วยแนวต้านนะครับ ยังเบรกไม่ได้ ถ้าจะกดอย่างนี้ก็ขอให้ลงไปต่ำกว่า หกจุดหก แล้วกันนะครับ มันจะได้เป็นขาลงยาวๆไปเลยนะครับ เพราะว่าใน สี่ ชั่วโมงเรามองตรงนี้มันเหมือน bear flag วิ่งลงมา ถ้าเกิดมันดันกลับขึ้นไปข้างบนได้ มันก็เป็นสัญญาณอันตรายของเรา แต่ถ้าหลุดล่วงโป๊ะใต้ หกจุดหก เมื่อไหร่เตรียมลงนรกทันทีนะครับ มาต่อที่ Bitcoin Dominance วันนี้เราจะเห็นได้ว่า btc พยายามยืนอยู่เหนือแนวต้าน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เรามองเอาไว้แล้ว ซึ่งถ้ามันสามารถยืนในโซนบริเวณนี้ได้เนี่ย btc อาจจะได้หล่อบินฉายเดี่ยวตามที่เคยบอกเอาไว้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้มีเส้นกด ที่กดมาตั้งแต่โซนประมาณแถวๆ สี่สิบเก้า นะครับ สี่สิบเก้า กดลงมากดลงมากดลงมา แล้วตรงนี้ พยายามที่จะพุ่งขึ้นไปเบรกอีกหนึ่งครั้งต้องรอดูแท่ง day นะครับ ว่าจะขึ้นไปปิดเหนือแนวต้านได้ไหม ถ้าปิดขึ้นไปได้ เตรียมตัวพุ่งทะลุอวกาศนะครับ ต่อมาที่ btc วันนี้ของเรานะครับ อย่างหล่อขึ้นมาก็ประมาณ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นิดๆนะครับ แล้วก็โดนทุบลากกลับลงมานะครับ แนวรับยังไม่หลุดนะครับ ยังพอยืนเอาไว้ไหวอยู่นะครับ ตอนนี้เหมือนภาคมวยเลยครับอ่ะต่อมานะครับไม่ได้มีคอมเมนต์นะอันนี้ผมคิดเอง เมานะครับอ่ะในส่วนของ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเราจะเห็นได้ว่ามันมีแนวรับขาขึ้นที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็มีแนวต้านตรงนี้นะ ที่เกิดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ เหมือนจะเป็นเทรนขาขึ้นได้อยู่นะครับ ดังนั้นขึ้นครั้งต่อไปเราอาจจะมีโอกาสได้เห็น btc วิ่งมาแตะแนวต้านโซนบริเวณ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ก็เป็นไปได้นะ ถ้าทะลุ high เดิมโซน หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้นะครับ มาแตะ สี่ร้อย แล้วก็อาจจะวิ่งกดวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตรงโซนนี้นะครับ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่าแท่ง สี่ ชั่วโมงโดนกดไม่ลงนะครับ พยายามที่จะ sideway ออกข้างอยู่ในตอนนี้นะครับ แมค ดี นะครับ มีสัญญาณการ cross ตัดตัวขึ้นใน สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ มีการเบรกแนวต้านขึ้นมาพยายามอยากไปต่อใจจะขาดนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าในส่วนของ Time Frame Day นะครับ btc ไม่หลุด Boarding Weight นะครับ retest เรียบร้อยปั๊มกลับขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้ลุ้นทะลุ high เก่าขึ้นมาให้ได้นะครับ ที่ สองเก้าสามเจ็ดศูนย์ นะครับ เบรกตรงนี้ได้ลุ้นไปต่อยาวๆแล้วกันนะครับ Time Frame Week นะครับ เปิดแท่งกลับตัวขึ้นอยู่นะครับ ยังไม่ยอมแพ้นะครับ เราจะต้องขึ้นต่อไปนะครับ อ่ะ อย่างน้อยไปได้ถึงไหนไม่รู้เราดูไว้ก่อนที่แนวต้าน ศูนย์จุดสามแปดสอง อยู่ที่ สามสิบห้า นะครับ สามสิบห้า เค นิดๆ ถึง สามสิบสี่ สามสิบหก เค นะครับ แต่เส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ที่ยังมาขวางสกัดดาวรุ่งเราเรามันอยู่ที่ สาม สามเก้าสามสี่ ตรงนี้นะครับ สามสามเก้าร้อย ถึง สามหมื่นสี่พัน นะครับ ดังนั้นตอนนี้แอบมองไว้ที่ สามหมื่นสี่พัน แล้วกันนะครับ แต่จริงๆที่อยากได้คือ สามแปดสอง ตรงนี้ก็คือ สามหมื่นหกพัน เนาะ เออ ซึ่งถ้าไม่ผ่านตรงนี้นั่นแปลว่าสัญญาณของ btc มีโอกาสวิ่งลงดิ่งลงนรกได้ทันทีนะครับ แต่ถ้าเบรกสามแปดสอง ไปได้เราจะไปมองที่ ศูนย์จุดสี่ห้า และ ศูนย์จุดห้า ต่อเนื่องเลย แล้วก็ไปถึง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ซึ่งคิดว่าเอาให้ตายยังไงในปีนี้ไม่น่าจะผ่าน ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ไปได้ที่โซน สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้เป้าที่เราแอบมองมองหวั่นหวั่นอยู่ที่ สามสิบสี่ สามสิบหก แล้วกันนะครับ แอบเข้าข้างตัวเองว่าน่าจะไปถึงนะครับ ออกมามาดูที่ Ether กันบ้างนะครับ กำลังจะมี Acapella เซเว่น เอาไม่ใช่นะครับ เป็นการอัปเกรด Capella ของเรานะครับ ก็เราจะเห็นได้ว่ามันก็เป็นเหมือนคล้ายๆเทรนขาขึ้นนิดนึงเนาะ เออ ที่วิ่งแตะบนแตะล่างมาเรื่อยๆนะครับ แนวรับสำคัญอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า ไม่ควรหลุดลงไปนะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญจะยังอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าศูนย์ โซนนี้นะครับ ที่จะต้องวิ่งขึ้นไปแตะทดสอบอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ มองภาพรวมตอนนี้เหมือนกำลังอยากขึ้นใจจะขาดอีกแล้วนะครับ Binance ของเรานะครับ เจอกลตเข้ากูก็ไม่เคยกลัวนะครับ มีอะไรพี่ตีบอกโอ้ยเงินฉันยังเหลืออีกหลายหมื่นล้านไม่ต้องซีเรียสนะครับ ฉันสามารถที่จะไปเปิดที่อื่นที่ไหนก็ได้ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ดอลลาร์ก็ได้นะครับ ไม่พึ่งไม่ง้อนะครับ แล้วเดี๋ยวมึงจะเสียใจนะครับ พี่ตีบอกไว้หรือเปล่าก็น่าจะใช่ เออ อ่ะ ก็ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่า Binance นะครับ ถ้าเราไปมองจาก time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย มันมี หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้อาจจะเป็น สี่ หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวลง ห้า อีกทีนึงไหม ถ้าลง ห้า แล้วไม่หลุดโลเดิมก็คือสัญญาณกลับตัวเตรียมปั๊มขึ้นต่อนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบแล้วนี่ อ่ะ ตรงนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่จะลุ้นกลับตัวขึ้นมาแล้วกันนะครับ แนวต้านสำคัญคือ สามสองสี่ เบรกได้ลุ้นไปทะยานอวกาศต่อเนื่องนะครับ มาที่ เอ ดี เอ นะครับ วันนี้หล่อมากนะครับ ไม่รู้กูจะชมมึงดีไหม ชมแล้วเดี๋ยวแม่งลง อ่ะ ก็ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่า เอ ดี เอ ทำ bull flag นะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แนวรับอยู่ที่โซนประมาณแถวๆนี้แล้วกันนะครับ ก็จะหลุดไม่หลุดแหล่ลงมาแดก stop loss ชาวบ้านเขาเล่นเป็นเรื่องปกติของเหรียญนี้นะครับ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าวิ่งเป็นเทรน downside อยู่นะครับ ต้องเบรกแนวต้านโซนบริเวณ สามแปดหกศูนย์ ให้ได้ถึงจะวิ่งทะลุขึ้นมาต่อนะครับ ตรงนี้แอบดูคล้ายๆเป็น bull flag เนาะ ก็ลุ้นละกันนะครับ ว่าจะเบรกขึ้นได้ แต่ก็อย่าไว้วางใจมันเพราะ สามพันเก้าร้อย ทุกครั้งก็ลบ สี่ร้อย แม่งก็ลงมา สามพันหกร้อย สามพันห้าร้อย ทุกทีนะครับ ระมัดระวังด้วย ต่อมาที่โจนะครับ วันนี้มีคนสอบถามเข้ามาว่าเอายังไงดีคะโจนะครับ โจให้เรามองตรงนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยม pattern นี้นะครับ ถ้ามันหลุดแนวรับหรือ breakout ลงมาก็หนีนะครับ ถ้าเบรกขึ้นไปได้ตรงนี้ก็ไปต่อนะครับ แต่เราจะสังเกตได้ว่าการเบรกของมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เบรกเสร็จปุ๊บแม่งวิ่งกลับลงมา retest เร็วไปไหมนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้มองไว้ที่โซน ห้าสิบห้า แล้วกัน มีเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ มารอรับอยู่นะครับ ถ้าหลุด ห้าสิบห้า ก็หนีเลยตั้ง stop loss เผื่อไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันเบรกยืนเหนือ ศูนย์จุดหก ได้นะครับ แล้วยืนปิดแท่งสวยๆ มีลุ้นไปต่อแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าโจนะครับ time frame สี่ ชั่วโมงต้องบอกว่ามันขึ้น peak มาค่อนข้างเยอะแล้วตรงนี้ wave สาม แน่นอนนะครับ แล้วก็มีการขึ้นมาตรงนี้เราไม่รู้ว่ามันคือ อ่ เป็น เอ็กซ์ เท็น ไหม เพราะว่าลองดูดิ ตรงนี้เหมือนจะทำสี่ แล้วก็ปั๊มขึ้น ห้า ไปแล้วนะครับ A B หรือเปล่า แต่ B จะเป็น B strong ไหม ถ้าเบรก ศูนย์จุดหก ได้ไปต่อนะครับ แต่ถ้าเบรกไม่ได้เตรียมลง C ต่อนะครับ ดังนั้นถ้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า หลุดเมื่อไหร่นะครับ คิดว่าน่าจะไหลลงมากลับตัวมา อาจจะลงได้สุดถึง ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่ โซนนี้นะครับ คือโซนแนวรับที่ถ้าอยากเก็บมารอเก็บตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่ Arbitrum ของเรานะครับ หลังจากที่วิ่งเป็น downside มาได้สักระยะหนึ่งนะครับ มีการหนี อ่ะต้องตีใหม่ เพราะว่าตรงนี้เราดูแล้วแนวต้านแนวต้าน ตรงนี้ติดต้านพอดีนะครับ แนวรับ แนวรับ แนวรับตรงนี้นะครับ ก็รอลุ้นเบรกออกจากแนวต้านไปให้ได้นะครับ ยืนเหนือโซนแนวต้าน หนึ่งจุดสี่สาม ขึ้นไปนะครับ มีลุ้นขึ้นไปทำ new high ใหม่ละกันนะครับ แต่ถ้ายังเบรกไม่ได้เนี่ย อาจจะมีโอกาสวิ่งย่อกลับลงมาข้างล่างนะครับ เรายังไม่รู้ว่าเรื่องข่าวของการแฮ็กมันดีขึ้นหรือมันแย่ลงหรือยังไงนะครับ แต่มองจาก wave คร่าวๆจาก สี่ ชั่วโมงเนี่ย คิดว่าน่าจะยังมีโอกาสไปต่อได้อยู่นะครับ Time Frame Day เนี่ยมาดู Day Day เปิดแท่งกลับตัวมาค่อนข้างสวยแท่งนี้นะครับ ดังนั้นคิดว่าน่าจะมีลุ้นออกอวกาศไปต่อนะครับ อาจจะไปทดสอบ หนึ่งจุดหก อีกสักรอบหนึ่งนะครับ มาต่อที่เค้กนะครับ อ่ะหลังจากที่เค้กบอกว่ากำลังจะมี วี สาม เนาะคนก็จะกาวเข้ามา stake กันใหม่นะครับ ดังนั้นก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะปล่อยดอกเบี้ยขนาดไหน แต่รู้แค่ว่าตอนเปิดแรกๆเนี่ยเดี๋ยวแม่งก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วพอคนมาฝากเยอะๆ เดี๋ยวแม่งก็ลากลงมาใหม่ก็แบบแล้วเมื่อไหร่มึงจะยืนเหนือสิบเหรียญได้เนี่ยนะครับ กลับไปที่เดิมยังไม่ไหวเลยตอนนี้นะครับ คืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆนะครับสำหรับเหรียญที่ปล่อยให้ stake เยอะๆนะก็จำไว้เป็นบทเรียนกันนิดนึงแล้วกัน ตัวไหนปล่อย stake เยอะๆ ก็แปลว่ามันเตรียมตัวที่จะเป็นขาลงนะครับ ซึ่งรอบนี้เขาแค่บอกว่าอัปเกรดแต่ยังไม่ได้บอกนะว่าจะมีการเปิดให้ stake ล็อตใหม่ไหมหรือยังไงนะครับ หรือว่าจะมีมาตรการช่วยเหลือการเผาเหรียญหรืออะไรแบบไหนนะครับอ่ะตรงนี้เราดูแล้วมันยังเป็นแนวต้านเทรนขาลงที่ยัง breakout ออกมาไม่ได้นะครับ แล้วก็มีสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาตรงนี้ แต่คิดว่าเดี๋ยวถ้าเบรกสามเหลี่ยมได้มีโอกาสปั๊มขึ้นไปเนาะ ก็ลุ้นกลับไปที่ สี่ และ สี่จุดสี่จุดเจ็ด อีกสักรอบแล้วกันนะครับ อันนี้แอบมองเข้าข้างตัวเองไว้นิดนึงว่ามันจะเบรกสี่ไปได้ <laughs> อ่ะเราก็เห็นสัญญาณแล้วนะว่าอ่ะมีข่าวดีมีอะไรต่างๆนะครับ ก็เตรียมตัวกาวกันเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็มีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับ ออกกำลังกายมีเข้าก็ต้องมีออกนะครับพี่โจอี้ก็มานะครับอ่ะตามนี้เลยนะครับ พอเบรกขึ้นมาเสร็จมันจะมาเจอแนวต้านโซนบริเวณนี้ สี่จุดสาม นะครับ แล้วถ้าเบรก สี่จุดสาม ได้ก็ลุ้นกลับมาที่ ห้า ดอลลาร์ แล้วถ้ารอบนี้เบรก ห้า ดอลลาร์ได้เราจะเห็นได้ว่ามันมี pattern double bottom รออยู่นะครับ ก็เตรียมปั๊มขึ้นไปแล้วกันนะครับ ต่อมามาดูที่ อี โอ เอส หรือเจ้า อี โอ เอส อี โอ เอส นะครับของเราเหรียญแม่ง ไม่ไปไหนจริงๆนะครับ sideway มาค่อนข้างนานแล้ว แล้วก็คิดว่ารอบนี้ถ้าขึ้นได้จริงๆ น่าจะไปได้ไกลกว่าเดิมนะ เออ ก็เรามาดูจาก all time high เก่าแล้วกันนะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับว่าราคามันมาจากไหนนะครับ อ่ะเราไม่เอาไส้ที่เป็นไส้ทะลุอวกาศที่ สิบห้า นะ เราเอาที่เนื้อเทียนตรงนี้แล้วกันนะครับ ที่ เจ็ดจุดแปด จะได้ดูไม่น่าเกลียดมาก แต่ว่าจาก เจ็ดจุดแปด มึงลงมาเหลือประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์นี่ก็คือเหี้ยมากแล้ว ต่ำกว่า หนึ่ง ด้วย อ่ะทีนี้เราแอบมองเป้าคร่าวๆแล้วกันว่าถ้ามันอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ตรงนี้นะครับ แล้วฟุกฟุกอัปเกรดดีๆนะครับ อาจจะมีแรงถีบนะครับ เด้งกลับขึ้นมาที่โซน สอง ดอลลาร์ก็ได้นะครับ เราไม่ได้หวังโลภเยอะเลยนะครับ จาก หนึ่งจุดหนึ่งห้า ตรงนี้เราเห็นได้ว่าถ้าเราตีแนวต้านตรงนี้มัน breakout ออกมาแล้วนะครับ เตรียมตัวที่จะกลับตัวขึ้นเนาะ แนวต้านสำคัญเนี่ยน่าจะอยู่ที่โซน หนึ่งจุดเก้าห้า ถึง ถึง สอง ดอลลาร์ แล้วก็ สาม ดอลลาร์ ประมาณนี้ไม่คิดว่าจะผ่านไปได้แล้วกันอ่ะต่อมานะครับเรามาดูกันที่ time frame week กันบ้างนะครับ time frame week เนี่ยขึ้นมาติดแนวต้านที่ สอง ดอลเห็นไหมดังนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าเบรกยืนเหนือโซน หนึ่งจุดสอง ได้เนี่ยอาจจะมีปั๊มขึ้นมา หนึ่งจุดสี่สี่ แล้วก็ สอง ดอลลาร์ แล้วถ้าเบรก สอง ดอลลาร์ได้ตอนนี้เราจะแอบมองเป้าไปต่อทันทีว่ามันน่าจะกลับมาถึง ห้า ดอลลาร์ได้ แต่เอาเป็นว่าอ่ะเอา สาม ก่อนแล้วกันใจเย็นๆนะครับไอ้น้องอ่ะต่อมานะครับลิงก์นะครับ ขอเปลี่ยนเป็น Binance นิดนึงนะครับ บางทีก็ลืมดูว่ามันเป็นของ Coinbase อ่ะโอเค ลิงก์นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามัน sideway ชาติเศษนะ เดี๋ยวให้ดูแนวต้านเดิมแล้วกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับอ่ะแนวต้านเดิมอยู่ตรงนี้นะ โซน เก้าจุดสี่ นะครับ ถ้าขึ้นมาถึง เก้าจุดสี่ ไม่ผ่านก็หนีกันละกันนะครับ ตรงนี้แนวต้านเก่าของเรานะครับ ก็ลากมาประมาณนี้นะ เก้าจุดสอง อ่ะ เก้าจุดสอง เก้าจุดสาม นะครับ แนวต้านถัดไป คิดว่าเดี๋ยวคงมาแหละ เดี๋ยวขึ้นไปแตะแหละ แล้วเดี๋ยวก็คงลงมาใหม่นะครับ เพราะเหมือนเหรียญเนี้ยพอมันจาก ห้า มันขึ้น สิบ ห้า ขึ้น เก้า ห้า ขึ้น เก้า เล่นอยู่อย่างเงี้ย วกไปวนมานะครับ ก็ตลาดแม่งนะ ไม่ไม่เคยปราณีใครนะครับ มึงไม่ขายมึงก็ลงมาหากูใหม่ เหมือนอารมณ์แบบไปเยี่ยมเพื่อนที่ต่างจังหวัดนะขึ้นเหนือลงใต้เสร็จกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ แถว เจ็ด ดอลลาร์ ไม่ไปไหนชาทีอ่ะตรงนี้เราแอบตีแนวต้านให้มันคร่าวๆนะ เหมือนกำลังจะลุ้นเบรกออกจากแนวต้านใช่ไหมเออเนี่ยเส้นนี้นะครับ เบรกออกไปได้มีลุ้นไปต่อแล้วกันนะครับ ยืนเหนือ เจ็ดจุดห้า ให้ไหวนะครับ ถ้ายืนเหนือ เจ็ดจุดห้า ได้มีลุ้นไปต่อนะครับ ส่วนแนวรับตรงนี้เรามีเทรนขาขึ้นคร่าวๆที่แอบเห็นอยู่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ไม่ควรหลุดต่ำกว่า low เดิมที่บริเวณแถวๆ หก จุดเท่าไหร่ตรงนี้ หกจุดแปด แล้วกันนะครับ เบรก หกจุดแปด ได้ล่วงลงนรกกลับบ้านเก่านะครับ แต่ถ้าเบรกตรงนี้ได้ไปต่อนะครับ มาที่เอรอนนะครับ หรือเจ้าเอของเรานะครับ พี่เอของเรามี มีสัญญาณนะครับที่ค่อนข้างดีในการที่มัน sideway มาสักระยะแล้ว แล้วตอนนี้มันอาจจะพยายามดวลกดอยู่นะครับ กลับมายืนเหนือ สี่สิบสี่ ได้เตรียมพุ่งทะลุอวกาศแล้วกันนะครับ ส่วนแนวรับของเราจะอยู่ที่แนวรับด้านล่างเช่นนี้นะครับ ถ้ามันหลุดลงไปก็ตัวใครตัวมันเหมือนเดิมนะครับ การละเล่นของเราก็คือ breakout ค่อยเล่นนะครับ ไม่เบรกกูไม่เล่นนะครับ อยู่ในกรอบแม่งมีโอกาสทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ เข้าผิดเตรียมไม้ถัว ถัวไม่ได้หลุด stop loss เมื่อไหร่ก็ช่างแม่งนะครับ รอไปเก็บของใหม่อีกทีนึงแล้วกันนะครับอ่ะตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าแนวรับสำคัญของเอรอนจะอยู่ที่โซนบริเวณ สี่สิบสอง เอ้ย สี่สิบสามจุดสองเก้าสองแปด แถวๆนี้นะครับ ถ้าหลุดเส้นนี้คือลงนรกแน่นอน แต่ถ้าไม่หลุดยังมีลุ้นนะครับ ใกล้จะหลุดไม่หลุดแหล่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ มาต่อกันที่ซิลิก้าหรือซิลนะครับ ซิลขึ้นมาหนึ่งปื๊บป้าบตรงนี้เกิด bearish นะครับ ในหนึ่งชั่วโมงอาจจะมีย่อลงมาบ้างนะครับ ก็มาดูใน time frame สี่ชั่วโมงกันบ้าง โอ้โห เส้นไฟกันสุดมันสลับกันอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะจะเห็นได้ว่าอ่ะแนวรับของมันนะครับ ก็จะอยู่ที่โซนบริเวณแถวแถว สองพันเจ็ดร้อย เนาะ ถ้าวิ่งตกลงมาตรงนี้ก็ประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ถ้าลงมาแล้วยังรับอยู่ก็ยังมีลุ้นกับตัวขึ้นแล้วกันนะครับ มองแล้วน่าจะย่ออีกนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้ดูแท่งดิ แท่งนี้แม่งดันขึ้นไปแท่งนี้ดันกลับลงมานะครับ ดังนั้นแปลว่ายังลงไม่สุด อาจจะลงมาที่ สองพันเจ็ดร้อย อีกสักครั้งหนึ่งนะครับอ่ะมาต่อกันที่ลิงก์กันมากลิงก์เอ้ยลิงก์ไปแล้วนี่อ่ะปิดไปลิงก์มาแล้วซ้ำอ่ะเหลือสองเหรียญสุดท้ายนะครับ เจ้า เอ แวก กำลังจะหนีออกจากแนวต้านเบรก สิบเจ็ดจุดห้า ได้ทะลุอวกาศนะครับ ต่อมาที่เจ้า Dogecoin นะครับ สุดท้ายของสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ก็เราจะเห็นได้ว่ามันอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมมหึมาตรงนี้นะครับ ที่เหมือนจะเป็น Rising Wedge คร่าวๆ แล้วก็เหมือนจะเป็นสามเหลี่ยมที่กดลงมาอยู่นิดนึงตรงนี้นะครับ เราก็ตีเส้นให้มันประมาณนี้แล้วกันนะครับ เบรก เจ็ดพันหกร้อย ได้น่าจะกลับตัวขึ้น แต่ถ้าเบรกไม่ได้ก็เตรียมลงมา เจ็ดพันสี่ร้อย แล้วก็ลงกลับมาบ้านเดิมที่ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ โอเค วันนี้หากใครชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดในการวิเคราะห์วันรุ่งขึ้นนะครับ ใครชอบแบบภาคมวยแบบนี้ก็เขียนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ หรือจะเอาแบบเดิมนะครับ ค่อยๆเนิบ ค่อยๆช้าๆนะครับ เป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมเป็นสไตล์เนิบๆก็ได้นะครับ โอเค วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณครับ